ส่งงานประตูออโต้ในรุ่นของชุดประหยัดนะครับคันนี้จะเป็นระบบกึ่งออโต้นะครับ ก็คันที่ติดตั้งคันนี้ก็จะเป็น All New นะครับหลังคาสูงนะฮะระบบของตัวนี้ก็คือ จะมี2คำสั่งนะครับเปิด1คำสั่งปิด1คำสั่งระบบเป็นกดค้างทั้งเปิดและปิดนะครับเดี๋ยวสาธิตกันนะครับปึ๊บกดค้าง ถ้าเราหยุดกดระบบก็จะหยุดทำงานตามมือเราเลยนะฮะ ตามคำสั่งเราเลยนะครับสรุปง่ายๆก็คือระบบตัวนี้ เราเองนะครับซึ่งเป็นผู้ใช้งานจะเป็นคนควบคุมนะครับ กดเปิด นะครับกดปิดนะครับในกรณีที่กดปิดนะครับกดค้างไว้ได้เลยทั้งเปิดและปิดนะฮะ ระบบจะตัดการทำงานให้ นะครับลองกดซ้ำดูนะครับ จะไม่ทำงานนะครับกดเปิดครับ กดจนสุดได้เลยนะครับส่วน การเปิดปิดแบบเมนวลใช้ควบคู่กับระบบไฟฟ้าได้นะครับโดยที่ไม่ต้องตัดระบบอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะระบบนี้จะไม่มีลูกเล่นอะไรมากนะครับแค่เปิดกับปิดเป็นระบบกดค้าง ตัวเมนวลเปิดได้เลยนะครับ กดเปิดเล่นเปิดเล่นปิดตามมือเหมือนเดิมนะครับใช้เมนวลได้ควบคู่กับระบบออโต้ นะครับทั้งนอกและในใช้ได้เลย ลองกดดูนะครับ นะครับทำงานสวยงามต่อมาในอุปกรณ์ต่างๆที่มากับ ประตูสไลด์นะครับอย่างเช่นล็อกที่อยู่ทางด้านล่างก็ยังใช้ล็อกเดิมที่มากับตัวรถจะไม่มีการถอดใดๆออกทั้งสิ้นนะครับ ล็อกได้นะครับเอียงซ้ายเอียงขวาหัวเชิดท้ายโด่งประตูทำงานหมดทุกสถานะนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันต่อในตำแหน่งของฝั่งคนขับกันครับ มาดูกันต่อในตำแหน่งของฝั่งคนขับนะครับก็จะมีทั้งหมด3สวิตช์นะครับตัวนี้จะเป็น2สวิตช์จะคนละคำสั่งเปิด1คำสั่งปิด1คำสั่งนะครับ ลองกดดูนะครับอันนี้เป็นเปิดนะครับ หยุดกดระบบหยุดทำงาน กดปิด หยุดกดระบบก็หยุดทำงานนะครับ ใช้งานง่ายๆนะครับ ต่อมานะครับสวิตช์ที่อยู่ทางด้านบนตัวนี้นะครับ ถ้าในกรณีที่ลูกค้าไม่ต้องการใช้ระบบประตูออโต้เราก็สามารถที่จะตัดระบบออกได้นะครับลองกดดูนะครับ จะไม่มีคำสั่งประตูออโต้แทรกเข้ามานะฮะ มือเปิด manual นะครับลากเปิดปิดระบบประตูดูดทำงานได้ตามปกติเปิดระบบครับแล้วลองกดดู ใช้งานได้ตามปกตินะครับไม่ว่าจะเป็นที่รีโมทหรือที่สวิตช์หรืออุปกรณ์ต่างๆที่เราลิงก์ไว้นะครับจะใช้งานได้ครบ ส่วนอุปกรณ์ความปลอดภัยเบื้องต้นนะครับในระบบก็มีให้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก่อนออกเดินทางเราก็เพียงแค่ ปิดประตูให้แน่นแล้วล็อกรถนะครับ ล็อกรถอย่างเดียวนะฮะไม่ต้องไปตัดระบบใดๆทั้งสิ้นนะครับลองกดดูครับ ระบบประตูคำสั่งประตูออโต้จะหายไปนะฮะก็เป็นการ safety เพื่อความปลอดภัยเบื้องต้นนะครับคลายล็อกครับต้องการกลับมาใช้งานก็คลายล็อกแล้วกด กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะฮะ โอเคครับผมจบไปอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับใน All New Commuter รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับกับระบบ กึ่งออโต้ชุดประหยัดนะครับ ลักษณะการทำงานของระบบนะครับก็จะเป็น2คำสั่ง A เปิด B ปิดนะครับคนละคำสั่งนะครับรีโมทลักษณะแบบนี้มีให้ใช้งาน2ลูกนะครับณปัจจุบันนี้ระบบนี้ก็ได้รับการตอบโจทย์จากลูกค้าค่อนข้างดีถึงดีมากนะฮะเพื่อลดหลีกเลี่ยงการสัมผัสมือเปิดนอกเปิดในครับนะครับเราก็สามารถที่จะเป็นผู้ control เองได้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจจะติดตั้งในตัวเก่าหรือ All New Commuter ก็ติดต่อสอบถามมาได้ครับผมสำหรับคันนี้ก็ขอบคุณจาก ชลบุรีนะครับขอบพระคุณมากครับ